เฮ้ย แบบขโมย99 ตัวอะไรวะ เขาบวกเงินทีละ10 เอา99 99 200เอา ไปคุยกัน ดูหน่อยตอนนี้พวกเงินได้บ้าง เอ๊ะอันนี้ก็เหรอ อุ้ย32เอ๊ะได้อยู่เฮ้ยพัน ว่าเขารวยจัด แต่ไม่ได้รวยขนาดนั้น เฮ้ยอยากได้ตัวนี้ เฮ้ย ไอ้ตัวเมื่อกี้ไปแล้ว เอา ก่อน เดี๋ยว แปด ตอนนี้เราสอง แล้ว ถูกจริงๆนะครับ ถ้าบ้านเราเปิดแล้วแบบเปเปอร์หายนะให้เรามายืน ตรงนี้นะครับ เฮ้ยดูราคาผิดโอ้เปิดไปกด 1M เฮ้ยเพื่อน ตัวอะไรวะ คนใส่หน้ากากวะ เฮ้ย ทุกคนว่ามันคืออะไร เสียงมันอะ ไม่ได้เสียง มานี่ มานี่ดิ เราจะเป็นศัตรูกับทุกคน อุ้ย 300K อุ้ย เท่จังวะ มานี่ ประตูเหรอ เฮ้ย ผมมาจะไม่แค่ 700 โอ้ ว่าผมมีตัว ขายกัน 25K แล้ว ตังค์เยอะแล้ว เป็นศัตรูกับทุกคน เราจะเป็นศัตรูกับทุกคน เป็นศัตรูกับทุกคน เฮ้ย อะไรวะ นี่ค้อนนี่อะไร โอ้โห กดอีกอะ เฮ้ย เชฟ เชฟ เฮ้ย 500 เอามา ลองดูก่อน 500K ที่สระเอ 10K 10K เอ้า จัดมาเลย เฮ้ย เฮ้ย โอ้ 30 ผม เฮ้ย UL UM 500K เอาไอตัวนั้นมา อุ้ย คือทับไม่ได้เหรอ มานี่ มา เรามาดูที่ร้านค้ากันนะ โอ้ มีแต่ของใช้ Robux ผมเป็นฝ่ายฟรีนะ การเกิดใหม่หนึ่ง อ๋อ เราดี อ๋อ มันใช้ 100K นะครับ ในการเกิดใหม่ แล้วก็ คือมันแบบ มันต้องมีถุงมือตบด้วย มีข้อเสนอแล้วนะ แต่อันนี้ มานี่ดิ มา มาขโมยกับบ้านผม อุ้ย 80K อุ้ย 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 ไม่ได้รู้อะ ไม่ได้รู้อะ ดูผิด โอ้ ได้ 32K 32M เนอะ โอ้ ดูนะ ผมตบหมดอะ ตบ ตบหมด ผมตกอะ ตกหมดละ ครับ เดี๋ยวผมพาไปดูตัวใหม่ นี่นะ UFO เฮ้ย อะไรวะ มาดิ เข้าไม่ได้หรอก เข้ามาไม่ได้หรอก เฮ้ย เรามี 100 แล้ว เฮ้ย 100K ตังค์ถึงแล้วอะ อะไรวะ พี่อันนี้ให้ใช้ 500K อะ ตัวนี้ครับ ก็ราคาถูกนะ แต่เรายังไม่มีนะครับ เดี๋ยวผมซื้อสะสมนะ แล้วค่อยขาย ผมสะสมไว้ก่อน เอามา เฮ้ย ทำไมซื้อไม่ได้วะ ตัวเต็ม โอ้ ตัวเต็มแล้ว ตอนนี้ก็ ก็เอาตัวหลักร้อยของทั้งหมดเลย ตอนนี้คือผมรวยแล้ว มีตัวสมัยใหม่ ตัวนี้น่าเป็นผม เฮ้ย แต่ตัวนี้มันบวกเงินเยอะอะ บวกเงินเยอะ อยากได้ตัวนี้ เฮ้ย บ้านเปิด ไง ตัว มันบวกเงินเยอะจริงเนาะ 1K อะ โอ้ย บวกเงิน 1K เลยเหรอ ว้าเจ้า แล้วผมจะเอาตัวนี้นะครับ ตัวบวกเงิน 1K นะ ถ้ามันเกิดมาอีกผมจะเอาซื้อ ตัวไหนบวกเงินน้อยสุดอันนี้ เอ๊ะ ถึงเวลาออกปฏิบัติการแล้วอะเอ้ยโอ้ย ปฏิบัติการ โอ้โหไม่มี คนโหดเลย นี่ไงหมอนี่ไง สังเกตการณ์ก่อน ผมเอาตัวนี้นะตัวกลางนะ มันโคตรโหดอะมาขโมยบ้านผมสั่งสอน สั่งสอนอะ สั่งสอนมันอะ ดูดิบ้านมันแบบมันโคตรโหดอะแม่ง บ้านผมอะ จะไปดักบ้าน